วันแรกกับเกม Dragon Nest นั่นเองนะครับอ่าตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่ ยี่สิบ แล้วนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากคลิปนี้ผมจะต้องการบอกกับเพื่อนๆก่อน เนื่องจากว่าอ่าหลังจากที่เราเดิน quest หลักแล้วเนี่ยปัญหาของมันเลยก็คือว่าเราจะไม่มีที่เก็บเลเวล ดังนั้นผมจะบอกวิธีแล้วกันนะฮะว่าระหว่างเลเวล สิบแปด มา สิบเก้า อ่ะมายังไง แล้วพอไอเลเวล สิบเก้า เนี่ยเราสามารถทำ quest มาจบได้ที่เลเวล ยี่สิบ ตอนนี้เลยอย่างที่ผมเป็นอยู่ตอนเนี้ย แต่ว่า ยี่สิบ ไป ยี่สิบเอ็ด คุณก็ต้องกลับไปทำแบบเนี้ยเหมือนเดิมซ้ำๆนะครับเพื่อเก็บเลเวลทำยังไงบ้างมาดูกันนะครับเป็นวิธีที่น่าจะเบื้องต้นที่สุดแล้วนะครับอย่างแรกเลยก็คือมากดที่ด้านซ้ายเนี่ยฮะแตะเพื่อรับ เอ็กซ์ พี จากนั้นเนี่ยเขาจะบอกถึงสถานที่ที่เราสามารถไปได้อันนี้ชัดเจนนะหลังจากนั้นนะครับมาที่ stamina ก่อนเลยครับคือมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ stamina ครับและมีดังนี้เลยเห็นไหมว่าเราทำอะไรได้บ้างที่เราจะได้อย่างแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของดันพวกนี้แหละ สิ่งที่คุณควรจะลงก็คือดันอันนี้นะครับ สองขีดห้า เหตุผลเพราะว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันใช้เวลาประหยัดเวลามากที่สุดแล้วอะสำหรับดันนี้นะคือใช้เวลาไม่เกินสองนาทีต่อรอบมันจบแล้วไงมันใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นหลังจากที่เล่นจบเสร็จนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่า stamina ของเราจะไม่เหลือซึ่งตอนนี้ของผมเหลืออยู่ที่ประมาณครึ่งนึงแล้วนะครับก็เรียกง่ายๆว่าต้องลงเรื่อยๆจนกว่ามันจะตันนั่นเองสมมุติถ้าตันแล้วทำอะไรได้ต่อก็คือต้องอยู่เฉยๆครับจนกว่า stamina มันจะขึ้นแล้วคุณค่อยกลับมาเล่นใหม่มันวนอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆพอเลเวลยี่สิบเอ็ดคุณก็ไปเดิน quest ผมคิดว่าน่าจะจบที่ยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กลับไปลงดันใหม่อีกทีแล้วพอถึงวันพรุ่งนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือมาในส่วนของ dungeon อะไรพวกเนี้ยที่เขาให้เราลงได้ครับเพื่อไปเก็บของก็เก็บมาให้เรียบนะครับส่วนระหว่างนี้ทำอะไรได้ต่อเนาะในการลงดันเนี่ยผมอยากให้ดูเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับว่าในส่วนของตัวละครเนี่ยมันจะมีกระเป๋า และเห็นของที่ใส่อยู่ไหมครับว่าตอนนี้เรามีเห็นป่ะเป็นสีเทาเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยครับคือคุณก็ต้องไปไล่ลงอ่ะ dungeon นั่นเองไปไล่ลงลงซักก็หลังจากที่ลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีทั้งอ่าตอนจบอะไรนะตอนจบดำอ่ะมันจะมีเป็นกล่องใช่ไหมก็เป็นการสุ่มกล่องนั่นแหละพอเนี้ยสุ่มได้อันนึงแล้วเห็นไหมเป็นเป็นสีฟ้าดันเนี้ยก็ไม่ต้องลงแล้วนะครับไปดันอื่นเลยอย่างเงี้ยคือต้องลงเรื่อยๆจนกว่าจะได้สีฟ้าว่าง่ายๆเหอะถ้าได้เสร็จปุ๊บดันนั้นดันอันนั้นเนี่ยจะผ่านไปเลยก็ได้เพราะว่าการทำแบบนี้มันจะเพิ่มค่าพลังของคุณให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นั่นเองนะครับก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมบอกเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะส่วนรายละเอียดอื่นๆของตัวเกมเดี๋ยวจะออกมาเรื่อยๆแล้วกันเนาะเนื่องจากว่ามันเยอะเดี๋ยวขอไล่ๆเป็นแต่ละหัวข้อแล้วกันอันนี้เป็นหัวข้อในการเก็บเลเวล